อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่อง ปาฏิหาริย์นบีอีซาอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานตอนที่สองนบีอีซาได้รับคัมภีร์อินญีลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นทางนำอัลกุรอานสุเราะห์อัลมาอิดะห์บทที่ห้าอายะห์ที่สี่สิบหกความว่า และเราได้ให้อีซาบุตรของมารยัมตามหลังพวกเขามา คือตามหลังนบีทั้งหลายมา ในฐานะผู้ยืนยันสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเขาคืออัตเตารอต เป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานให้แก่ท่านนบีมูซา และเราได้ให้อัลอินญีลแก่เขาซึ่งในนั้นมีคำแนะนำและแสงสว่างและเป็นที่ยืนยันสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า มันคืออัตเตารอต คืออัลอินญีลมาในฐานะยืนยันคัมภีร์อัตเตารอตซึ่งถูกประทานแก่ ท่านนบี มูซา ก่อนหน้าแล้วและเป็นคำแนะนำและคำตักเตือนแก่ผู้ยำเกรงทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนคัมภีร์ตอรอตและอินญีลให้นบีอีซา อัลกุรอานสุเราะห์อาลาอิมรอนบทที่สามอายะห์ที่สี่สิบแปดความว่า และพระองค์จะทรงสอนเขาซึ่งการเขียนคำว่าการเขียนนี้แปลจากคำว่าอัลกิตาบ และความรู้อันถูกต้อง และสอน อัตเตารอตและอัลอินญีล อัตเตารอตคือคัมภีร์ที่ถูกประทานแก่นบีมูซาและคัมภีร์อัลอินญีลคือคัมภีร์ที่ถูกประทานแก่นบีอีซา นบีอีซาเป็นรอซูลดำเนินชีวิตเหมือนคนธรรมดา สุเราะห์อัลมาอิดะห์บทที่ห้าอายะห์ที่เจ็ดสิบห้าความว่าอันมะซีบุตรของมารยัมคือท่านนบีอีซา นั้นมิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นรอซูลคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งบรรดารอซูลก่อนเขาก็ได้ล่วงลับไปแล้วหมายความว่าท่านนบีอีซานั้น มิใช่เป็นบุตร อย่างที่เข้าใจกัน หากแต่เป็นปุถุชนคนหนึ่ง แต่เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นบรรดารอซูลของพระองค์ที่ล่วงลับไปแล้วก็ล้วนแต่เป็นปุถุชนทั้งสิ้น และมารดาของเขานั่นคือหญิงที่มีสัจจะวาจาคือเป็นผู้ที่พูดแต่ความจริงดังนั้นในการที่นางแจ้งแก่พวกของนางว่า นางคลอดท่านนบีอีซามาโดยไม่มีสามี และมิได้สมสู่กับชายใดนั้นเป็นความจริง ซึ่งทั้งสองนั้นรับประทานอาหาร คือทั้งท่านนบีอีซาและพระนางมารยามนั้นเป็นปุถุชนเช่นเดียวกับปุถุชนอื่นๆท่านทั้งสองรับประทานอาหารเช่นเดียวกับคนทั่วๆไปรับประทาน จงดูเถิด มุฮัมมัดว่า อย่างไรเล่าที่เราได้แจกแจงโองการต่างๆแก่พวกเขา และจงดูเถิดว่า อย่างไรเล่าพวกเขาจึงถูกหันเหไปได้ สุเราะห์อัสคุซุ อัสซุครุบ บทที่สี่สิบสามอายะที่ห้าสิบเก้าความว่า เขาอีซามิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นบ่าวคนหนึ่งซึ่งเราอัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานแก่เขา และเราได้นำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่วงวานของอิสราเอล อีซาเป็นบ่าวคนหนึ่งเช่นเดียวกับบ่าวคนอื่นๆแต่เราได้ให้ความโปรดปรานแก่พวกเขาด้วยการเป็นนบี และเราได้ให้เกียรติแก่เขาด้วยการเป็นรอซูล เขาไม่ได้เป็นพระเจ้าและลูกของพระเจ้าตามคำกล่าวอ้างของพวกนัสรอและเราได้ให้เขาเป็นสัญญาณและอุทาหรณ์แก่วงวานของอิสราเอล เพื่อเป็นการยืนยันถึงเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เขาถูกบังเกิดมาจากแม่ที่ไม่มีพ่อ สุเราะห์อันนิซาบทที่สี่อายะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดความว่า อลุนกิตาบทั้งหลาย จงอย่าปฏิบัติให้เกินขอบเขต คือขอบเขตที่ศาสนาได้กำหนดไว้เช่นการทำอิบาดะห์จนไม่มีเวลาประกอบอาชีพ ในศาสนาของพวกเจ้าและจงอย่ากล่าวเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากสิ่งที่เป็นจริงเท่านั้น เช่นพูดว่าพระองค์ พระองค์เดียวเท่านั้นที่ควรได้รับการสักการะไม่มีภาคีใดๆแก่พระองค์และพระองค์ไม่ทรงมีพระบุตร แท้จริงอัลมาซีอีซาบุตรของมารยามนั้นเป็นเพียงรอซูลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นเพียงพระดำรัสของพระองค์ที่ได้ทรงกล่าวแก่มารยามคือทรงกล่าวแก่นางว่าจงมีบุตรชายคนหนึ่ง แล้วนางก็ตั้งครรภ์และคลอดมาเป็นชายชื่อ อีซา ด้วยเหตุนี้ท่านนบีอีซาจึงถือว่าเป็น ดำรัสของพระองค์ และ เป็นเพียงวิญญาณหนึ่งจากพระองค์คือท่านนบีอีซาเกิดขึ้นจากวิญญาณหนึ่งที่มาจากพระองค์โดยตรง มิใช่ผ่านชายใดด้วยเหตุนี้ท่านนบีอีซาจึงเกิดขึ้นโดยไม่มีบิดา ดังนั้นจงศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดารอซูลของพระองค์เถิด รวมถึงศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย และจงอย่ากล่าวว่าสามองค์เลยคืออย่ากล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบ่งภาคออกเป็นสาม องค์คือพระบิดาพระบุตรและพระจิต โดยที่แต่ละองค์เป็นพระเจ้าโดยสมบูรณ์ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวดังกล่าวนี้เป็นความเข้าใจผิด จงหยุดยั้งเสียเถิดมันเป็นสิ่งที่ ดียิ่งแก่พวกเจ้าแต่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ควรได้รับการเคารพสักการะแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น พระองค์ทรงบริสุทธิ์จากการที่จะทรงมีพระบุตรคือ ทรงทรงบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะถือเอานบีอีซาเป็นพระบุตรของพระองค์ เพราะพระองค์ไม่ทรง ต้องพึ่งพาอาศัยใครซึ่งแตกต่างกับมนุษย์ที่จำเป็นต้องมีบุตรที่จะได้ช่วยเหลือพ่อแม่ยามชรา สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินนั้น เป็นสิทธิ์ของพระองค์ทั้งสิ้น และเพียงพอแล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้คุ้มครองรักษา คือทำหน้าที่คุ้มครองรักษากิจการงานต่างๆของพวกเขานบีอีซาปั้นดินให้เป็นนกบินได้ให้คนตาบอดหายได้ให้คนตายฟื้นได้นบีอีซายังได้รับความมหัศจรรย์หลายอย่างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก เช่นท่านสามารถรักษาคนตาบอด และคนเป็นโรคเรื้อนให้หายได้สามารถทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้โดยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นสัญญาณให้ผู้คนได้เห็นถึงการมีอยู่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะได้เคารพสักการะพระองค์ อัลกุรอานสุเราะห์อาลาอิมรอนบทที่สามอายะห์ที่สี่สิบเก้าความว่า และทรงแต่งตั้งนบีอีซาเป็นศาสนาทูตไปยังวงวานอิสราเอลโดยที่เขาจะกล่าวว่า แท้จริงฉันได้นำ สัญญาณหนึ่งจากพระเจ้าของพวกท่านมายังพวกท่านแล้ว โดยที่ฉันจะจำลองขึ้นจากดินให้แก่พวกท่านดังรูปนกแล้วฉันจะเป่าเข้าไปในมันแล้วมันก็กลายเป็นนกด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันจะรักษาคนตาบอดแต่กำเนิดและคนเป็นโรคคือโรคเรื้อนชนิดผิวด่างทั้งตัวและคัน และฉันจะให้ผู้ที่ตายแล้วมีชีวิตขึ้นด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันจะบอกพวกท่านถึงสิ่งที่พวกท่านจะบริโภคกัน และสิ่งที่พวกท่านสะสมไว้ในบ้านของพวกท่าน แท้จริงนั้น คือการที่ท่านนบีอีซาได้ให้นกเป็นขึ้นจากดิน รักษาคนตาบอดแต่กำเนิดและคนเป็นโรคเรื้อนให้หายตลอดจนให้คนที่ตายมีชีวิตขึ้นใหม่นั้นเป็นสัญญาณหนึ่งแห่งเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประจักษ์ในการกระทำของท่านนบีอีซา มีสัญญาณหนึ่งสำหรับพวกท่านหากท่านเป็นผู้ศรัทธา สุเราะห์อัลมาอิดะห์บทที่ห้าอายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบความว่า จงรำลึกถึงขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสแก่นบีอีซาบุตรของมารยัมว่า จงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่มีต่อเจ้าและมารดาของเจ้าขณะที่ข้าได้สนับสนุนเจ้าด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์หมายถึงยิบรีน โดยที่เจ้าพูดกับประชาชนขณะที่อยู่ในเปล การพูดของท่านนบีอีซาที่นอนแบเบาะอยู่ในเปลนั้นเป็นการพูดความจริงเกี่ยวกับการเกิดของท่านและหน้าที่ของท่านในฐานะเป็นนบีในอนาคต และเป็นการพูดเพื่อให้ความบริสุทธิ์แก่มารดาของท่านที่ถูกกล่าวหา และขณะที่อยู่ในวัยกลางคน พูดแก่ประชาชนในฐานะผู้ประกาศศาสนาเนื่องจากท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขณะที่ข้าได้สอนเจ้าซึ่งคัมภีร์และความมุ่งหมายแห่งบัญญัติศาสนา และอัตตอรอตและอัลอินญีล และขณะที่เจ้าสร้างขึ้นจากดินดังรูปนกด้วยการอนุมัติของข้า แล้วเจ้าเป่าเข้าไปในรูปนกนั้นมันก็กลายเป็นนก ขณะที่ท่านนบีอีซาปั้นดินให้เป็นรูปนกและเป่าลมปากไปที่ตัวนกนั้นแล้วมันก็เป็นนกบินได้เหมือนนกทั่วทั่วไป ทั้งนี้ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการอนุมัติของข้าและที่เจ้าทำให้คนตาบอดแต่กำเนิด และคนเป็นโรคผิวหนังหายคือคนตาบอดตั้งแต่กำเนิดก็กลายเป็นคนตาดีมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ และคนเป็นโรคผิวหนังก็กลายเป็นคนปกติเหมือนคนทั่วๆไป ด้วยการอนุมัติของข้า และขณะที่ข้าได้ยับยั้งและหันเหวงวานอิสราเอลออกจากเจ้าหันเหออกจากการที่พวกเขาจงใจจะฆ่าท่านนบีอีสา เมื่อเจ้านำบรรดาหลักฐานชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้วบรรดาผู้ฝ่าฝืนในหมู่พวกเขาก็กล่าวว่าสิ่งนี้หมายถึงปาฏิหาริย์ต่างๆที่ท่านนบีอีสาได้แสดงให้ประจักษ์ต่อหน้าพวกเขาเช่น ทำให้รูปนกซึ่งปั้นขึ้นจากดินมีชีวิตบินได้ และให้คนตาบอดแต่กำเนิดกลายเป็นคนตาดี และให้คนตายฟื้นคืนชีพได้เป็นต้น มิใช่อื่นใดนอกจากมายากลอันชัดแจ้งเท่านั้น ชาวนัสรอนีเชื่อว่านบีอีซาเป็นบุตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานซูเราะห์อัตตาบะห์บทที่เก้าอายะห์ที่สามสิบความว่า และชาวยาฮูดีได้กล่าว ว่าสุไอคือนักปราชญ์ชาวยาฮูดีซึ่งทำหน้าที่รวบรวมบัญญัติแห่งคัมภีร์เตารอตจากบรรดาชาวยิวที่จดจำไว้แล้วรวบรวมเป็นเล่มขึ้น ทั้งนี้หลังจากที่ต้นฉบับได้สูญหายไปโดยเหตุนี้เขาจึงได้รับการเคารพนับถือจนกระทั่งถูกเข้าใจว่าเป็นบุตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และชาวนัสรอนีได้กล่าวว่าอัลมาซีหมายถึงนบีอีสาเป็นบุตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือถ้อยคำที่พวกเขากล่าวขึ้นด้วยปากของพวกเขาเอง ซึ่งคล้ายกับถ้อยคำของบรรดาผู้ที่ได้ประเสริฐการศรัทธามาก่อน ขออัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาทรงละนัด ละนัดคือ การขับไล่ออกจากความเอ็นดูเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาการขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาทรงละนัดจึงหมายถึงขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาทรงขับไล่ให้ออกจากความเอ็นดูเมตตาของพระองค์ อันหนึ่งข้อความของอัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาที่ว่านั้น เป็นดุอา หมายถึงขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาทรงละนัด พวกเขาด้วยเถิด พวกเขาถูกหันเห คือหันเหออกจากความจริงไปได้อย่างไรนบีอีซาไม่ใช่คนที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน ในสมัยที่ท่านนบีอีซาเผยแผ่คำสอนของ อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลานั้นมีบางคนยอมรับและปฏิบัติตามแต่ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนที่ปฏิเสธและต่อต้าน จนถึงกับวางแผนสังหารท่านแต่ก่อนที่คนพวกนี้จะลงมือสังหารอัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาได้ทรงช่วยเหลือโดยการยกนบีอีซาขึ้นไปยังพระองค์แล้ว ทรงทำให้ชายคนหนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับนบีอีซาถูกนำตรึงไม้กางเขนแทน ดังนั้นตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานมุสลิมจึงเชื่อว่า คนที่ถูกตรึงกางเขนอยู่นั้นไม่ใช่นบีอีซา แต่เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาละไม้คล้ายคลึงท่าน ส่วนตัวท่านนั้นได้ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลายกขึ้นไปยังพระองค์แล้ว และจะกลับมายังโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสัญญาณก่อนวันแห่ง การคืนชีพ อัลกุรอานสุเราะห์อันนิซาบทที่สี่อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดความว่า และการที่พวกเขากล่าวว่าแท้จริงพวกเราได้ฆ่าอันมาซีอีซาบุตรของมารยัม รอซูลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาหาได้ฆ่านบีอีซาและหาได้ตรึงเขาบนไม้กางเขนไม่ คือพวกเขาไม่ได้ฆ่าท่านนบีอีซาแต่อย่างใดและไม่ได้ตรึงท่านนบีอีซาบนไม้กางเขนอย่างที่พวกเขาอ้างกันด้วย แต่ทว่า เขาถูกให้เหมือนแก่พวกเขาคือ ยาฮูซาซึ่งเป็นสาวกที่ทรยศต่อท่านนบีอีซาต่างหาก ที่ถูกตรึง บน ไม้กางเขน ทั้งนี้เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาทรงให้เขามีลักษณะเหมือนกับท่านนบีอีซาเพื่อลงโทษเขาในฐานะที่เขาทรยศต่อนบีอีซา เขาจึงถูกจับไปตรึงบนไม้กางเขนแทนท่านนบีอีซาด้วยความเข้าใจผิด และเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องสงสัยกันอยู่ในหมู่พวกเขา และแท้จริงบรรดาผู้ที่ขัดแย้งในตัวเขาคือพวก ยาฮูดีต่างมีความคิดเห็นต่างกันในตัวของท่านนบีอีซาว่าเป็นผู้ที่ตรึงจริงหรือไม่ แน่นอนย่อมอยู่ในความสงสัยคือไม่สามารถจะขจัดความสงสัยเกี่ยวกับท่านนบีอีซาได้ว่าใครคือผู้ที่ถูกจับไปตรึงกันแน่ ถ้าท่านนบีอีซาถูกตรึงแล้วยะฮูดีหายไปไหน เกี่ยวกับเขาพวกเขาหามีความรู้ใดๆต่อเขาไม่นอกจากคล้อยตามความนึกคิดเท่านั้น คือไม่มีใครรู้จริงเกี่ยวกับตัวท่านได้นอกจากใครคิดอย่างไรก็เชื่ออย่างนั้นด้วยเหตุนี้จึงมีความคิดขัดแย้งกัน และพวกเขาไม่ได้ฆ่านบีอีซาด้วยความแน่ใจ เพราะขณะที่จะทำการตรึงยะฮูซาบนไม้กางเขนนั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าใช่ท่านนบีอีซาหรือไม่ และยะฮูซาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ท่านนบีอีซาแต่ในที่สุดพวกเขาก็ฆ่ายะฮูซาและตรึงเขาบนไม้กางเขน โดยเข้าใจว่าเป็นนบีอีซา ในคัมภีร์อินจีลเบอร์นาบาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ทหารได้จับตัว ยาฮูซา อัลอัส คอรยูดีไปโดยเข้าใจว่าเป็นท่านนบีอีซา นบีอีซาถูกยกไปยังพระองค์ อัลกุรอานสุเราะห์อันนิซาบทที่สี่อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดความว่า หาไม่ได้ คือไม่ใช่อย่างกับที่พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาฆ่าท่านนบีอีซา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกเขานบีอีซาขึ้นไปยังพระองค์ต่างหาก คือยกท่านนบีอีซาขึ้นไปยังพระองค์โดยให้ท่านอยู่ในที่ที่พระองค์ทรงเห็นว่าเหมาะสม ทั้งนี้ด้วยเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เมื่อประสงค์สิ่งใดแล้วทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามความประสงค์ของพระองค์ทุกประการ ไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณเสมอ สุเราะห์อัลมาอิดะห์บทที่ห้าอายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดความว่า ข้าพระองค์มิได้กล่าวแก่พวกเขานอกจากสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์เท่านั้น ที่ว่าท่านทั้งหลายจงเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้เป็นพระเจ้าของฉัน และเป็นพระเจ้าของพวกท่านด้วย และข้าพระองค์ย่อมเป็นพยานยืนยันต่อพวกเขาในระยะเวลาที่ข้าพระองค์อยู่ในหมู่พวกเขา ครั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงรับข้าพระองค์ไปแล้ว ได้ทรงยกข้าพระองค์ขึ้น มาอย่างพระองค์ทั้งชีวิตและร่างกาย ขณะที่พวกเขาจะเอาชีวิตข้าพระองค์ พระองค์ท่านก็เป็นผู้ดูแลพวกเขา และพระองค์ทรงเป็นสักขีพยานในทุกสิ่ง นักปราชญ์ของนัสรอนียึดนบีอีซาเป็นพระเจ้า อัลกุรอานซูเราะห์อัตตะบะห์บทที่เก้าอายะห์ที่สามสิบเอ็ดความว่า พวกเขาได้ยึดเอาบรรดานักปราชญ์ของพวกเขาและบรรดาบาทหลวงของพวกเขาเป็นพระเจ้าอื่นจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนื่องจากพวกเขาได้ยึดถือคำแนะนำของนักปราชญ์และบาทหลวงแทน บทบัญญัติของพระเจ้า จึงเท่ากับว่าพวกเขาถือเอานักปราชญ์และบาทหลวงเป็นพระเจ้าและยึดเอาอัลมาซีบุตรของมารยามเป็นพระเจ้าด้วยเนื่องจากท่านนบีอีซาเกิดมาโดยไม่มีบิดาจึงเข้าใจผิดว่า พระเจ้าแบ่งภาคมาเกิด เลยถือว่าท่านเป็นพระเจ้าทั้งที่พวกเขาไม่ได้ถูกใช้นอกจากเพื่อเคารพสักการะผู้ที่สมควรได้รับการเคารพสักการะหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว ซึ่งไม่มีผู้ใดควรได้รับการเคารพสักการะนอกจากพระองค์เท่านั้น พระองค์ทรงบริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขา ให้มีภาคีขึ้น วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์